สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการต่อสายวงจรสวิตช์สามตัวและสวิตช์หรี่ไฟควบคุมหลอดไฟหนึ่งหลอดให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับจากบริษัท ProWork Retail จำกัดที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเราที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ สวิตช์สามทางและสวิตช์สี่ทางนะครับที่ด้านหน้าของสวิตช์นั้นก็จะเหมือนกันครับ โดยสวิตช์สามทางตัวที่ใช้ต่อวงจรในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ Panasonic รุ่น ดับเบิลยู อี จี ห้าศูนย์ศูนย์สอง เค ครับ และสวิตช์สี่ทางนะครับก็จะใช้รุ่น ดับเบิลยู อี จี ห้าศูนย์ศูนย์สี่ เค ครับ ซึ่งสวิตช์ทั้งสองตัวนี้นะครับสามารถทนกระแสได้ สิบหก แอมป์และใช้งานที่แรงดันไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ครับ เหมาะกับการใช้งานคู่กับสายไฟฟ้าแกนเดี่ยวขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร ถึงขนาด สี่ ตารางมิลลิเมตรครับ ที่สวิตช์สี่ทางนะครับฝั่งด้านขวาก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของสวิตช์ครับ โดยขั้วด้านบนนะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสามและที่ด้านล่างของสวิตช์ก็จะเป็นขั้วในหมายเลขสองและขั้วในหมายเลขสี่ครับ ซึ่งการทำงานของสวิตช์สี่ทางก็จะทำงานอยู่สองสถานะนะครับโดยสถานะแรกหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ก็จะเชื่อมต่อระหว่างขั้วในหมายเลขหนึ่งกับขั้วในหมายเลขสองครับ และเชื่อมต่อระหว่างขั้วในหมายเลขสามกับขั้วในหมายเลขสี่ดังรูปตัวอย่างนี้นะครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสภายในสวิตช์ก็จะสลับการทำงานเป็นสถานะที่สองก็คือจะเชื่อมต่อระหว่างขั้วในหมายเลขหนึ่งกับขั้วในหมายเลขสี่และขั้วในหมายเลขสามกับขั้วในหมายเลขสองดังรูปนี้ครับ และถ้าเรากดที่หน้าสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขหนึ่งมาต่อกับขั้วในหมายเลขสองและขั้วในหมายเลขสามต่อกับขั้วในหมายเลขสี่ครับ ส่วนสวิตช์สามทางนะครับที่ขั้วทางด้านบนก็จะเป็นขั้วในหมายเลขศูนย์ครับซึ่งทั้งสองขั้วนี้นะครับภายในก็จะต่อถึงกันครับ ที่ด้านล่างของสวิตช์นะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสามครับ โดยหลักการทำงานของสวิตช์สามทางนะครับภายในก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงอยู่ครับ โดยจะต่อจากขั้วในหมายเลขศูนย์ไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งหรือขั้วในหมายเลขสามครับ จากรูปตัวอย่างนี้นะครับหน้าสัมผัสก็จะเชื่อมต่อจากขั้วในหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วในหมายเลขหนึ่งครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์หนึ่งครั้งหน้าสัมผัสของสวิตช์นะครับก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วในหมายเลขสามครับ และเมื่อเรากดที่หน้าสวิตช์อีกหนึ่งครั้งหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วในหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วในหมายเลขหนึ่งดังรูปตัวอย่างนี้ครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็จะเป็นสวิตช์หรี่ไฟนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมใช้สวิตช์หรี่ไฟขนาด สามร้อย วัตต์ ของยี่ห้อ Panasonic รุ่น ดับเบิลยู อี จี ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสาม ครับ เหมาะกับการใช้งานคู่กับสายไฟฟ้าแบบแกนเดี่ยวขนาด หนึ่ง ตารางมิลลิเมตร ถึงขนาด สองจุดห้า ตารางมิลลิเมตรครับ ที่ด้านล่างของสวิตช์นะครับ ก็จะมีขั้วทางด้านไฟเข้าและขั้วทางด้านไฟออกครับ โดยการทำงานของสวิตช์หรี่ไฟนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมกระแสไฟฟ้าที่จ่ายให้กับหลอดไส้ครับ ทำให้เราสามารถควบคุมความสว่างของหลอดไฟได้ เพื่อนๆมาลองดูตัวอย่างการต่อวงจรสวิตช์สามตัวและสวิตช์หรี่ไฟหนึ่งตัวควบคุมหลอดไส้หนึ่งหลอดกันสักเล็กน้อยนะครับ โดยผมขออนุญาตวางสวิตช์สามทางและสวิตช์สี่ทางเป็นแนวนอนเพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้เข้าใจวงจรนี้ได้ง่ายขึ้นครับ โดยจะวางสวิตช์สี่ทางนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างสวิตช์สามทางครับ เริ่มจากการเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลนะครับ จากเบรกเกอร์ย่อยในตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสายลาย มายังขั้วในหมายเลขศูนย์ที่สวิตช์สามทางตัวแรกครับ หลังจากนั้นก็จะเดินสายจากขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวแรก ไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สี่ทางครับ และเดินสายจากขั้วในหมายเลขหนึ่งจากสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งนะครับ ไปยังขั้วในหมายเลขสามที่สวิตช์สี่ทางครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถสลับขั้วสายได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเดินสายจากขั้วในหมายเลขสองของสวิตช์สี่ทาง ไปยังขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ และเดินสายจากขั้วในหมายเลขสี่ของสวิตช์สี่ทาง ไปยังขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสลับขั้วสายได้เช่นกันครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้สวิตช์หรี่ไฟเป็นอุปกรณ์ตัวสุดท้ายก่อนต่อสายไปยังหลอดไฟครับ โดยจะเดินสายจากขั้วในหมายเลขศูนย์ที่สวิตช์สามทางตัวที่สองไปยังขั้วทางด้านไฟเข้าของสวิตช์หรี่ไฟครับ และเดินสายออกจากขั้วทางด้านไฟออกของสวิตช์หรี่ไฟนะครับ ไปยังขั้ว L ของหลอดไฟ และเดินสาย neutral นะครับ จากขั้ว N ที่หลอดไฟ ไปยัง busbar neutral ที่ตู้ไฟฟ้าหรือจุดต่อสาย neutral ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟฟ้าเข้ามาในวงจรนะครับ จากรูปวงจรตัวอย่าง ไฟก็จะไหลผ่านสายลาย และไหลผ่านสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งและไหลผ่านสวิตช์สี่ทาง และมารอที่ขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ ถ้าเพื่อนๆกดที่หน้าสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หน้าสัมผัสทองแดงในสวิตช์ก็จะสลับการทำงาน โดยจะเชื่อมต่อขั้วในหมายเลขศูนย์กับขั้วในหมายเลขสามครับ ไฟก็จะไหลผ่านมาที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สี่ทางนะครับ และไหลผ่านหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ออกมายังขั้วในหมายเลขสองและมาที่ขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางตัวที่สอง และไหลผ่านหน้าสัมผัสทองแดงภายในสวิตช์ออกมาที่ขั้วในหมายเลขศูนย์และมารอที่สวิตช์หรี่ไฟครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดสวิตช์หรี่ไฟนะครับ ไฟก็จะไหลออกจากสวิตช์หรี่ไฟ มายังขั้ว L ของโคมไฟ และครบวงจรที่สายนิวทรัลหลอดไฟจึงสว่างครับ และถ้าเพื่อนๆปิดสวิตช์หรี่ไฟนะครับ หรือกดที่หน้าสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งครั้ง ก็จะทำให้ไฟฟ้าไม่ครบวงจรหลอดไฟจึงดับครับ ซึ่งข้อดีของการติดตั้งสวิตช์หรี่ไฟเป็นอุปกรณ์ตัวสุดท้ายก่อนถึงหลอดไฟก็จะมีข้อดีคือ เพื่อนๆสามารถปรับสวิตช์หรี่ไฟให้หลอดไฟนั้นมีแสงสว่างที่เหมาะสมครับ แล้วหลังจากนั้นเวลาที่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับ ก็เพียงแค่เปิดหรือปิดสวิตช์ไฟตัวใดตัวหนึ่งแทนครับ ซึ่งจะเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของสวิตช์หรี่ไฟให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดตั้งสวิตช์หรี่ไฟเป็นอุปกรณ์ตัวแรกก่อนสวิตช์สามทางนะครับ ไฟก็จะเลี้ยงผ่านสวิตช์หรี่ไฟตลอดเวลา และอาจจะทำให้การหรี่ไฟไม่เสถียรครับ หวังว่าตัวอย่างการต่อสายวงจรนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัท ProWork Retail จำกัดด้วยนะครับ ที่ร่วมสนับสนุนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าและบริการของ ProWork นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.